จะรู้หรือไม่รู้ก็ช่างมัน แต่ถ้ามันปวดไม่หายเนี่ยสันนิษฐานเลยครับว่ามันเริ่มเสื่อมแล้ว กระดูกคอเสื่อมไปแล้วเราจะทำไงดี วิธีง่ายๆนะครับ เราก็อย่าให้กล้ามเนื้อตรงคอกับตรงบ่าเราเนี่ยมันตึงเกินไปนะครับ ถ้ามันตึงมากๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้เลือดไปเลี้ยงแถวเนี้ยไม่ค่อยพอนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยกระดูกคอเสื่อมได้ง่ายมากๆเลย เอาแรกสุดนะครับ ตรงบ่าเนี่ยอย่าให้มันตึงนะครับ วันนี้เปลี่ยนท่าบ้าง เอา เราไปยืนตรงข้างกำแพงอย่างเงี้ยครับอ่ายืนพิงไปเลยครับ เท้าก็ไม่ต้องชิดมากก็ได้ หลังจากนั้นเอาแขนแปะกำแพงอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ยกขึ้นครับอึ๊บนี่มันจะตึงตรงบ่ามากเลยครับ อย่างเช่นเอาลงเอาขึ้นไปเลยนะหนึ่ง สองโอ้ถ้ามันไม่ตึงก็สูงไปอีกสามโดยที่แขนมันชิดไอตัวกำแพงอยู่นะครับ มันจะได้บ่าเลยครับทำสักประมาณห้าครั้งก็ได้ เพราะว่ามันเหนื่อยอ่าพอสักห้าครั้งแล้วก็พักแป๊บหนึ่งครับเราก็เอาสักห้ายกก็ได้อ่าตัวติดแขนชิด ยกแขนขึ้นสุดแล้วก็เอาลงอ่าให้มันตั้งๆอย่างเงี้ยอ่าอย่าอย่าไปทำผิดมุมจากผมนะ เพราะว่ามันไม่ตึง ส่วนอันต่อไปนะครับ เสริมความแข็งแรงให้คอบ้างครับ ก็เป็นท่าเมื่อวานนั่นแหละแต่มันเจ๋งมาก ให้ยันคอทั้งหมดสี่มุมนะครับ มุมแรกก็เอามือยันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอาหัวฝืน เก่งไว้สักห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ปล่อย แล้วก็สักห้ายก เราก็ทำให้ครบสี่มุมเท่านั้นเอง อย่างเช่น ด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้าง แล้วก็ด้านข้าง อ่า โอเคครับ ส่วนท่าต่อไปนะครับ จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นคอนะครับ ถ้าสมมติใครทำอันที่สามแบบยืดต้นคอแล้วเนี่ยแล้วมันร้าวลงแขนให้เลิกท่านี้ไปก่อนนะครับ ให้ทำแค่สองท่าแรก อันนี้วิธีก็คือยืดคอธรรมดานี่แหละ แต่มันมีสามมุมครับ หันตรง เอามือจับอย่างนี้ แล้วก็ดึงลงไปช้าๆครับ มันก็จะตึงเส้นที่หนึ่ง ห้าวินาที แล้วก็ปล่อยสักห้ายก แล้วก็หันเฉียงไปหาแขน สี่สิบห้า องศา ห้ามหันผิดด้านนะ ไม่ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอเสร็จมุมนี้ปุ๊บก็ไปอีกมุมหนึ่ง นี่สามมุมเลยครับ มุมตรง มุมเฉียงหาแขน แล้วก็มุมหันไปหาแขนที่สุด ห้า วินาที ห้ายกครับ โอเคครับ ใครที่กระดูกคอเสื่อมไปแล้วครับ จะรู้หรือไม่รู้ก็ช่างมัน แต่ถ้ามันปวดไม่หายเนี่ยสันนิษฐานเลยครับว่ามันเริ่มเสื่อมแล้ว ก็ลองแก้แบบนี้กันดูนะครับ โอเค วันนี้ผมหมอนนท์ไปก่อนนะ สวัสดีครับ